สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Lords Mobile Thailand ทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเอาบ้าน สายฟรีตัวเนี้ยที่เป็นคลังนะฮะไปหมกฟาร์มทีนี้ผมมาลองดูว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้างไหมนะเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเป็นแนวทางนะฮะเพราะว่ามันเป็นสายหลบหมดเนี่ยมันก็ยังพอที่จะ เอาไป เล่นสายแบบหมกฟาร์มสายอะไรเงี้ยเก็บแต้มยอดค่าได้อยู่นะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะมันไม่ใช่เป็นวิธีที่ดีแต่ว่าหลายๆคนก็เพิ่มยอดค่าเป็นร้อยๆล้านจากการหมกฟาร์มนะฮะ ซึ่งก็ควรจะออกกิลเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยนะฮะแล้วเอาตัวรอดให้ได้นะคือจริงๆผมอยากให้ข้าม K ไปทำเพราะว่าหนึ่งคือเพื่อนในกิลจะไม่ซวยนะฮะเพราะว่าบางกิลเนี่ยไอ้บาง K เนี่ย คือกิลมันแคบอะฮะอย่างเงี้ยอะผมให้ดูตัวอย่าง อย่างในอันดับในอาณาจักรเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ K ไม่กี่กิลถูกไหมฮะ ถ้าคุณตีในกิลใน K นั้นๆอะสมมุติว่าผมพลังนี้301ล้านยอดค่า 4.4 ใช่ไหม ผมมานั่งดูในกิลใน K ตัวเองเนี่ยไปนั่งดูทุกกิลเลยก็ได้ครับว่าตัวไหนมีพลัง300ล้าน ดูอันดับพลังฮะเลื่อนดูเลยก็ได้ครับมี301ไหม ใช่ไหมฮะมันจะบวกลบได้ไม่เยอะคือบวกลบตอนรักษาทหารเนี่ยทหารคุณอาจจะแบบ350 330เต็มที่หรือคุณโดนตีไปทหารคุณเหลือ280ผมก็กดไล่ดูตรงนี้ครับว่ามีใครยอดค่า 4.4 ไหมฮีโร่แบบไหนไหมหรือเกราะเดียวกันที่เราตีไหมเราก็หาตัวไม่ยากนะครับผมหาตัวอย่างเงี้ยมาเยอะมากแล้วนะไอ้พวกที่แบบว่า เนียนเข้ากิลนู้นกิลนี้แล้วมานั่งหมกฟาร์มตีเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยเห็นไหมเรามานั่งดูเลยว่าในช่วง301บวกลบ30เนี่ยมันมีใครบ้าง นะฮะ301มีไหม301ให้302ใช่ปะวะยอดค่า37ล้านไม่น่าใช่เพราะตัวที่ตีกูแม่งยอดค่า 4.4 ล้านอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็มันดูง่ายตรงที่ว่า หน้าสถิตินะฮะถ้าเขากดทัน save ทันเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้ ยอดส่งอาหารอย่างเงี้ย มันรู้อยู่แล้วว่าใครคือใครใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยก็แนะว่า ให้ไปทำระหว่างแบบ KVK หรืออะไรเงี้ย นะฮะมันจะง่ายหน่อย ทีเนี้ยKVK ก็มีสิทธิ์โดนดักแต่ว่าอย่างนี้ผมจะแนะแนวทางให้ว่าเล่นยังไงนะฮะข้อแรกเลยคือเราดูก่อนว่าเรามีทหารเดินได้เท่าไหร่นะฮะสมมุติทหารผมเนี่ยเดินได้6ทับ6ทับเนี่ย ผมจะนับทับที่7คืออันนี้คือตัวที่ลงหลุม ใช่ไหมฮะ 301,000 ทีเนี้ยผมก็จะดูว่าผมจะหลบส่วนอื่นได้เท่าไหร่นะฮะส่วนแรกที่เราหลบได้คือเราไป เขาเรียกว่าไป ขุดนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันเดี๋ยวดึงกลับมาก่อน นะว่ามันขุดได้เท่าไหร่แล้วหลบยังไงแต่ว่าเวลาขุดเนี่ยระวังคน warp มาแล้วดึง skill แรกแล้วเพื่อนเขา warp รับเราตายฟรีนะฉะนั้นอย่างเวลาขุดเนี่ยเห็นไหมผมจะมองว่าผมขุดได้ 250,000 ถ้าเราไม่เอาฮีโร่ไปแต่ถ้าเราเอาฮีโร่ไป เราจะขุดได้ 300,000 เห็นไหมฮะแสดงว่าคุณจะมีทหาร 300,000 ตัว ในการหลบแบบขุดนะ ถ้าอย่างนั้นผมเดินได้6ทับ6 38คือแสนล้านแปดถูกไหมฮะผมจะมี T4 ได้ประมาณล้านแปด นะฮะคร่าวๆคือ1.8 ล้าน 1.8 ล้านเนี่ย คือหลบหมด6ทับใช่ไหมฮะแต่เรามีตรงเนี้ย300,000ถูกไหมฮะเราตีว่าตรงนี้300,000กลมๆก่อนนะฮะ300,000ที่1 6ทับ ก็อีก1.8 ล้านถูกไหมฮะ เนี่ยอีก1.8 ล้านถ้าสมมุติเราเอาไม่จำเป็นต้องเอาแม่ทัพไปนะเอาฮีโร่5ตัวก็พอฉะนั้นเราหลบได้300,000 3 6 18บวกอีกแสน300,000ก็เป็น2.1 ล้านนะฮะโดยประมาณนะแต่ทีเนี้ยมันจะมีคนที่หลบได้มากกว่า นะผมตีว่า6ทับเนี่ยหลบได้2.1 ล้านแน่ๆปลอดภัยนะแต่มันจะมีคนที่หลบได้มากกว่าคือคนที่วิจัยแลนดาร์ฮะ มันได้300,000เองนะใช่ไหมตัวนี้ยังไม่ได้วิจัยหรอวะหรือว่าวิจัยแล้วเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงอ๋อใช่วิจัยแล้วถูกแล้วได้300,000นะฮะเพราะว่า วิจัยแลนดาร์กเนี่ย มันจะได้มากกว่าถ้าสมมุติเรา ส่งไปขุดหรือว่าเราไม่ได้วิจัยขุดอย่างเงี้ยมันจะได้น้อย นะวิจัยแลนดาร์กอยู่ตรงเดี๋ยวก่อนนะนี่ยังไม่ได้อัพเหรออัพยังวะ อันนี้ นะฮะ โอเควิจัยลงแลนดาร์กผมอัพแล้ว แล้วก็วิจัย ขุดอันเนี้ยมันเพิ่มทหารได้อีก50,000นะฮะถ้าใครยังไม่มีก็ชั่งน้ำหนักดูว่าตรงไหนใครขาดตรงไหนนะฮะคือเป็นวิธีที่หลบได้เยอะที่สุดณตอนนี้นะ ก็300,000 300,000นะฮะก็ตีว่าผมหลบทหารได้2.1 ล้าน 2.1 ล้านนี่หมายความว่า T4 ล้วนๆนะฮะยังไม่รวมโรงพยาบาลยังไม่รวมธิดา แต่ตรงส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะมีอย่างน้อยๆ500,000เตียงเกิดโดนสดเข้ามา ทีนี้500,000เตียงอ่ะควรจะทำอย่างไร ข้อแรกครับ500,000เตียงเนี่ย คือควรจะเป็นที่สำหรับ T1 นะฮะฉะนั้น6ทับ ทับละ300,000นั่นนะสำหรับจะหลบแลนดาร์กจะหลบลงหลุมจะอะไรก็แล้วแต่ ผมแนะนำว่ามันควรจะ เรียกได้ว่า T4 ล้วนๆนะฮะ2.1 ล้านก็เฉลี่ยทับละ700,000นะ700,000เนี่ยคือหลบได้ปลอดภัย 100% 500,000 T1 ปล่อยมันเข้าโรงพยาบาลไปไม่ว่ากันฮะเพราะยังไง T1 มันรักษาเร็วแล้วอย่างถ้าได้ดูคลิปผมก่อนหน้านะฮะว่าทำไมถึง ไม่ควรขุดเลเวล5นะฮะในช่วง guild phase เนี่ยขุดทรัพยากรเนี่ยเพราะว่ามันโดนหมกง่าย นะฮะทีนี้อย่างเราเนี่ย เราไปหลบใช่ไหมฮะเรากดอย่างเงี้ยมันได้แค่ไม่กี่หมื่นเพราะว่ามันหมดกองแนะนำว่ากด อัตโนมัติหรือกด save ตรงนี้นะฮะ save 1 2 3 ไว้นะฮะใน Academy ทีนี้เดี๋ยวเราไปสอนวิธีทำก่อนว่าตัวเนี้ยผมต้องทำอะไรเพิ่มเพื่อจะให้มันเก่งกว่านี้ในการมีทหารได้เยอะแล้วหลบหมดนะฮะข้อแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ผมมีได้สายละ700,000ถือว่าเยอะนะถือว่าโคตรเยอะเลย คือหมกคนได้สนุกมือเลยอะนะฮะ700,000เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมี T4 700,000นะ ถ้าผมมี T4 สายละ500,000ก็พอ นะฮะตีว่าสายละ500,000พอผมสามารถทำ T1 หรือ T2 ทุกสายเพื่อที่จะหมกเอา T1 ไปตาย ใช่ไหมฮะอย่างที่ใครดูคลิปผมก่อนหน้าเนี่ยผมเซตเอาไว้อย่างนี้ คือผมเซตเอาไว้อย่างนี้ปั๊บแล้วผมลากเห็นไหมฮะผมมี T1 80,000เนี่ยเอาไปตาย T2 เนี่ย ผมลากเลยเห็นไหมเพื่อที่จะเอาไปตีให้เยอะที่สุด นะทีเนี้ย ก็แน่นอนครับตัวที่มันตายมัน 60-40 ถ้าคนที่ไม่ได้ส่งแบบ T3 T4 หรือพร้อมไม่ทับไปเนี่ย ยังไงอ่ะมันไม่ทะลุถึง T4 เราหรอกถ้ามันเริ่มทะลุเราเริ่มสังเกตพลังเราได้แล้วเราค่อยหยุด นะฮะค่อยไปตั้งหลักใหม่ นะทีเนี้ยถ้า T4 เนี่ยสายละ 500,000 เนี่ยผมเชื่อว่าต่อให้บัฟคุณแรงแค่ไหนอ่ะ คือโอเคถ้าคุณแพ้ทาง นะฮะสมมุติว่าเขามาม้าแล้วคุณเอาราบนำอาจจะมีแดงนิดนึงแต่ไม่น่าเยอะ นะฮะ เพราะว่ายังไงเตียงคุณเนี่ยมัน 500,000 ถูกไหมฮะคุณมีลาบ 500,000 เตียง 500,000 ต่อให้คุณรับผิดสายไปซวยๆเลยนะ ก็อาจจะแดงแบบ นิดหน่อยเพราะว่าต่อให้คุณใช้ราบใช่ไหมฮะ คือธนูคุณก็มีอยู่ 500,000 มันก็เยอะพอที่จะยิง นะฮะมันก็เยอะพอที่จะไม่ใช่ธนูสิม้านะฮะเพราะว่าแถว2ของคุณคือม้าถูกไหมถ้าเขาเอาม้ามา ใช่ไหมแล้วคุณมีธนูคุณก็ยังยิงทันอยู่ดีเพราะว่ายังไงกว่ามันจะชนลาบธนูคุณยิงไประหว่างทางอยู่แล้วแล้วม้าคุณก็ช่วยตีนะฮะหรือ นะฮะอย่างผมจะเล่นลายล่างไว้เผื่อ สมมุติว่าเขามาม้าใช่ไหมฮะ ผมเล่นลาบล่างเผื่อไว้มันก็จะเสี่ยงน้อยกว่า นะฮะแต่ว่านั่นมันคือการสดอะครับการสดคือการถ้าว่าคุณสุ่มวาร์ปสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยมันสดคุณไม่ง่ายหรอก นะฮะแต่ว่าในเคสที่แม่งซวยจริงๆเนี่ย คือโอกาสล้นโรงพยาบาลเนี่ยมันก็มีบ้าง ไม่ใช่ไม่มีนะแต่ยังไงมันมีที่ดารองรับอีก1.2 ล้านคือผมเชื่อว่าสายเนี่ยมันพอไหว นะฮะต่อด้วยทหารเรา2 ล้านกว่าเนี่ย เขามาเนี่ยมันแค่ นะต่อให้มันถูกทางมันก็ยังแค่1 ใน 5ของเราเต็มที่นะฮะ 375,000 เรา2 ล้านกว่าเนี่ยยังไงก็สบายๆผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะมันไม่งั้นสายกีฟอนมันจะเล่นยากนะฮะ มีโอกาสเจ็บไหมมีโอกาสแค่นั้นเอง นะทีนี้ตัวเนี้ยมันจะพัฒนาอะไรได้อีกนะฮะสิ่งที่ผมมองเลยคือตอนนี้คือนี่ฮะ คือผมมองว่าผมมีไอเนี้ยน้อยไป Central Command นะฮะคือตัวที่เอาไว้เซตเนี่ย นะฮะผมต้องมี1คือเซตเอาไว้ตี นะฮะอันนี้เป็นหมกฟาร์ม นะฮะเซตอันนี้ไว้หมกฟาร์มก็คือ 80,000 ลากแล้วที่เหลือคือลากนิ้ว นะฮะจะใช้ลาบม้าหรือนูก็แล้วแต่นะฮะฉะนั้นผมต้องวิจัยเพิ่ม นะ สิ่งที่ผมต้องเพิ่ม ID นี้ถ้าจะเล่นสนุกนะฮะผมกำลังทำอยู่คือวิจัยกองทัพไม่ใช่กองทัพวิจัยกำแพงครับผมต้องการกำแพงเลือด2 ล้าน สดมาทับเดียวมันไม่ทะลุเท่าไหร่ถ้าคุณแบบไม่ได้แรงจริงๆไม่ใช่ธนูหนักๆหรือติดรถยิงมาด้วยเนี่ยเลือด2ล้านบางทีไม่เข้า ยกเว้นว่าเอาแม่ทัพมาด้วยนะซึ่งคุณจะสดโดยมีแม่ทัพกับบ้านที่พลัง300กว่าล้าน400ล้านเนี่ย มันก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งถูกไหมซึ่งผมเนี่ยโอเคยอดค่าน้อยมันน่าล่อตีนฮะคือคนอยากตีอยู่แล้วแหละยอดค่า4ล้านเนี่ยมันดูแบบโง่ๆใช่ไหม แต่ว่าผมมาดู ID นี้เนี่ย เกราะสายฟรี 100% เนี่ยนะฮะด้วย talent ลบที่ผมมีเนี่ย เอ้ยนี่มันรีสายดีกว่านะอ่ะผมรีสายมาละด้วย talent ลบที่ผมมีเนี่ยมันอยู่ประมาณ300กลางๆครับ350 340 360ประมาณนั้นแหละ นะฮะซึ่งมันยังต่อยอดได้อีกนะฮะเกราะที่ผมมีนะคือตอนนี้จิวมันจิวม่วง8ชิ้นแล้วแหละโจมตีนะแล้วก็กำลังขึ้นทองบางชิ้นละสายฟรีมันยากหน่อยนึงมันได้ประมาณนี้ก็ดีแล้วฮะกำลังขึ้นจะขึ้นม้าทองอีกอันหนึ่งขาดอีกหนึ่งม่วงนะฮะ ก็พยายามอยู่ นะจะขึ้นม้าทองอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งโอเคฮะดูแล้วมันต่อยอดได้คือเกราะเนี่ยอีกนิดนึงมันก็ขึ้นม่วง มันขาดไม่เยอะเห็นไหมมันขาดอีก1น้ำเงิน1ม่วง นะฮะ อีก1น้ำเงิน1ม่วงแค่นั้นเอง ก็ขึ้นอันนี้สีม่วงนะฮะ รองเท้าอาจจะขาดเยอะหน่อยเพราะว่ามันสายฟรีมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ก็ใส่ไปแค่อันนี้อันนี้ ขาด1ม่วงครับหรือ2น้ำเงิน แค่นั้นเองนะฮะ ก็ขึ้นส้ม คือตัวนี้มันดูมันปั้นต่อได้เนี่ย ขาดอีกหนึ่งน้ำเงิน ก็ได้ละ นะฮะ เกราะก็น่าจะขาดไม่เยอะมั้งออกเกราะขาดพอสมควรนะหมวกหมวกขาด3หรือขาดยังไงถ้าจะไม่ผิดขาด3ไม่ถึงด้วย ขาด3ประมาณนะ3ม่วง ก็ดูแล้วมันยังพอเข็นไปต่อได้นะฮะสายฟรีด้วย ก็ประมาณนี้สิ่งที่ผมกำลังจะอัพเพิ่มก็คือกำแพงฮะแล้วก็ ไปลงไอ command นี้ก่อนนะฮะ ตัว อันนี้ด้วยอีกอันหนึ่งเพื่อจะได้หลบเพิ่มอีกหนึ่งทับ ตอนนี้ผมรอ เฟืองเทคโนอยู่นะฮะ เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งน่าจะใกล้เคียงนะรอบต่อไปน่าจะใกล้เคียงอยู่ ก็คิดว่าจะอัพทัพที่7โดยใช้เฟืองเทคโนเพราะว่ามันใช้เวลาหลายวันเกินไปผมจะไม่น่าเสียเวลากับมันนะฮะ ตอนนี้ก็คือใช้วิจัยเนี่ยวิจัยกำแพงไปก่อนนะแล้วเฟืองเทคโนไปอัดทัพที่7อีกหนึ่งอันที่ผมจะไปต้องทำก็คือ อันนี้ฮะ เดี๋ยวต้องอัพอันนี้ต่อสัก2อันนะฮะ เพื่อที่จะได้มีเอาไว้1คือ ส่งหลบฟาร์มครับเวลาหลบทหาร แล้วก็อีกอันนึงเอาไว้สแปมเฉยๆนะมี3อันสแปมหมกฟาร์มหลบทหาร นะหลบทหารผมต้องส่ง3สาย ก็คือส่งถ้ามันส่งได้300,000ถูกไหมฮะผมต้องหลบสายละแสนฮะ โดยประมาณแบบนี้ นะฮะผมต้องเซตประมาณนี้ไว้ อ่ะอันนี้จะได้ไม่สงสัยไม่ต้องงงกันนะอ่ะประมาณนี้นะฮะ ผมต้องเซตประมาณนี้ไว้เพื่อที่จะได้หลบทหารทุกสาย นะแต่ว่าจริงๆตอนเราเซตอ่ะเราจะไม่สามารถเซตฮีโร่ ได้ใช่ไหมฮะถ้าเราล้างฮีโร่ปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบไม่300,000เราก็แค่นี้ฮะแล้วเราลากแถวบนสุดอย่างเดียวง่ายกว่านะฮะ คือเซตอย่างนี้ไว้หลบทหาร พอตอนเราหลบทหารเราก็พยายามหา จุดที่มันไกลๆหน่อย นะฮะ ที่มันมีทรัพยากรอยู่ใกล้ๆกัน3อันเงี้ย1 2 3นะฮะ พอเราวางตรงนี้เสร็จมุมบนขวาเห็นไหมฮะ เรา warp มานี่เลย แล้วก็ ขึ้นยาก็ได้อะนะถ้าเราจะหลบหมด warp ขึ้นยามุมนี้ ถูกไหมฮะ จากมุมบนขวาสุดนะ warp ขึ้นยามุมนี้ก็ได้ frozen ไกลสุดของมัน นะฮะแล้วกดเรียกทัพเดินกลับมา แม่งเดินกลับเป็นชั่วโมงครับปล่อยมันเดินมาเพราะมันมีราบด้วยมันจะเดินช้ามาก ระหว่างนั้นใช่ไหม สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเก็บ3สายฮะ สุดท้ายเลยนะเก็บ3สายสุดท้ายเลยแล้ว land dark ทิ้งไว้3สายเหมือนกันฮะ land dark ทิ้งไว้8ชั่วโมง3สาย นะก็จะเป็นอย่างเมื่อกี้เลยก็คือ 50,000 นะฮะ 100,000 100,000 สมมุตินะแล้วก็เราลากปุ๊บเราก็กดนี่ไว้ เป็นการหลบแม่ทัพถูกไหมฮะแล้วถ้าใครมาสดจากระยะไกล คุณสามารถดูได้ว่าสมมติว่ามันมาธนูล้วน คุณมีราบไหมดูราบจาก land dark กับราบจากในหลุมดึงขึ้นมา รับไหวไหมแค่นั้นเองฮะ ถ้าไหวค่อยเล่นถ้าไม่ไหวก็ไม่เล่นแล้วก็เปลี่ยน line up แค่นั้นเอง นะนี่เป็น trick คร่าวๆที่คิดว่าน่าจะเล่น ID เนี้ยต่อได้อย่างสนุกเพราะผมเชื่อว่าถ้า T4 สายละ 5-7 แสนเนี่ยมันยังไม่น่าจะสดทะลุ ถ้าไม่โชคร้ายขนาดนั้นนะเราไป K ไหนเราก็ต้องดูด้วยนะไม่ใช่แบบไปเจอเจ้าที่ที่แบบแม่ง buff 900 บวกเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วมันลุมสดทีหนึ่ง 3-4 ตัวอย่างนั้นตายแน่นอนนะถ้าคุณไป K โหดๆอย่าง757หรือ K43 ณวันนี้นะ ถ้าคุณเจอแบบ LH เจอกิลหนักๆเจอแบบ New College อะไรเงี้ย ก็เละเทะฮะมันต้องดู K ด้วย นะว่าK นั้นเขาเล่นกันยังไง นะฮะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งแนวทางในการสำหรับคนที่อยากได้ยอดค่านะโดยเฉพาะช่วงแบบ Guild Fest หรือ KVK Guild Fest ก็ข้ามไป K อื่นก็ได้ฮะทำเสร็จแล้วอยากได้ยอดค่าก็ว้าไปเนี่ยเลเวล5 K ไหนก็ได้แล้วก็ตีหมกฟาร์ม จะเสียแค่ว่าเหรียญกิลไปและกลับฮะ เหรียญกิลไปและกลับมันจะเสียแค่นี้เองเนี่ย180,000ไอ้801,000นะผมซื้อเก็บไว้1ใบก่อนเผื่อต้องไปไหนฉุกเฉิน นะฮะแต่ว่าพอเราอยู่ในกิลที่เขาเติมแล้วก็กดจับมือครบทุกวันนะฮะ มันก็แล้วช่วงจับมือที่มันคูณ2คูณ3เนี่ยมันก็จะได้เหรียญค่อนข้างเยอะมันพอใช้อยู่แล้ว นี่ยังไม่นับช่วง Guild Fest ที่เรามีรางวัลหนึ่งนะที่มีใบย้ายเค นะฮะก็พยายามเลือกใบย้ายเคเก็บไว้ถ้ามันมีนะ รอบนี้ผมไม่มีนะฮะ ก็อย่างเงี้ยจำเป็นก็เก็บไว้นะฮะก็พัฒนาไป นะดูว่าเราขาดเหลือตรงไหนอย่างเงี้ยผมขาดทัพที่7แน่นอนอ่ะผมจะมีทหารเพิ่มได้แต่ณวันนี้ผมยังไม่มีทหารผมก็ไม่ยังเดือดร้อนทัพที่7ถูกไหมณวันนี้ผมมีทหารแค่1.1 ล้านเมื่อวันที่ผมมีทหาร2.1 ล้าน T4 เมื่อไหร่แล้วผมค่อยมาห่วง วันนี้ผมมี T4 แค่ล้านเดียวเองถูกไหมฮะไม่ถึงล้านดีด้วย800,000เองฉะนั้นมันยังไม่ต้องห่วงแต่เมื่อวันที่ผมมี T4 เนี่ย ถึง2ล้านโอเคละผมต้องมาดูทัพที่7ละถ้าทัพที่7มีผมก็มีทหาร T4 ได้อีกอย่างน้อยๆสายละแสน นะฮะ นี่เป็นวิธีหลบทหารที่ปลอดภัยที่สุด นะณวันนี้ แต่ว่าเราก็ต้องไวนะสมมุติว่าเราโดนแลนปุ๊บเรา warp เข้ามุมก่อนเลยหาที่ขุดก่อนเลยนะฮะ คือเราต้องเซตทุกอย่าง auto มันจะเร็วเพราะคุณมานั่งมือปุ๊บเขา warp มาสอดปุ๊บเราเขาตีเลยอย่างเงี้ยเราเสร็จนะ ใช่ไหมคุณ warp เข้ามุมล่างปุ๊บ คุณไปมุมบนปุ๊บใช่ไหมถ้าคุณจะ ไม่ติด field ใช่ไหม สมมุติว่าเวลา field เนี่ยมันจะหมดก่อน แลนเดิน สมมติคุณโดนแลนแล้วแม่งเหลือ5นาทีเนี่ยแต่คุณกลัวโดนสด ลุมสดเนี่ยมันมีสิทธิ์ทะลุ ใช่ไหมหรือถ้าคุณจะขึ้นหญ้าวัดคุณก็ไม่รู้ว่าแลนมันจะเดินไหมจะเสี่ยงไป ก็ไปวางแล้วถอยนะถอยปุ๊บคุณรู้อยู่แล้วว่า field คุณอะเหลือน้อยกว่าแลนที่กำลังจะเดิน คุณก็ warp ไปไกลๆแล้วก็ปล่อยทัพเดินกลับครับพอ field หมดปุ๊บคุณก็โล่แค่นั้นเอง นะประมาณนี้อันนี้เป็นแนวทางคร่าวๆก่อนนะก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะอันนี้คือผมมาดูว่าไปต่อยอดตรงไหนได้บ้างนะก็ตรงนี้หลักๆก็คือคิดว่าน่าจะทำกำแพงครับตอนนี้เล่นสายกำแพงไปเลยบ้านนี้ นะฮะก็วิจัยกำแพงเป็นหลักนะแล้วก็ทหารก็จะปั๊มให้มันหลบหมด6ทัพก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าเหรียญเทคโนผมมีพอผมจะปลดทัพที่7เพราะตอนนี้มันปลดได้ละแล้วผมมองแล้วพื้นฐานตรงนี้มันมีบัฟกองทัพอยู่พอสมควรนะฮะเพราะผมวิจัยมาถึงขนาดนั้นแล้วล่ะ มันก็โอเคฮะมันก็หลบได้เยอะพอสมควรนะ ก็น่าจะเป็นแนวทางที่พอเล่นต่อได้นะสำหรับสายฟรีนะฮะ ก็จะเป็นสายหมกฟาร์มปั๊มยอดค่านะ แล้วก็สะสมเกราะเอาจากกิลเฟสจากกิลแบชนะฮะอันนี้สายฟรีมันก็ทำได้อยู่แค่นี้แหละเต็มที่ละ นะก็สะสมสมุดไปในการเผื่อวันหนึ่งเราจะมีเซอร์จิล เอาไว้ ส่งแลนเต่ากับเพื่อนนะฮะแต่มันอีกไกลฮะเพราะว่าดูแล้วมันแบบไม่ง่ายผมเอาไปทำอย่างอื่นด้วยแหละนะ โอเคยังไงผมฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะฮะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานครับผมสวัสดีครับ